We breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come.
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
Hi everyone.
Okay, are you ready?
อันข้านี้คือขุนแผนแสนสถาน ที่วันวานว่าเจ้าชู้ดูเสียหาย มีหลายเมียนั้นก็จริงสิ่งละอาย เป็นยอดชายต้องยอมรับครับเรื่องจริง ว้าวสาวสวย เจ้ามีนามว่าอะไรหรือ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเทพี วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียจะถึงทะเล
ข้ารักเจ้าเหลือเกินแม่ฮิโนกิ
พี่ก็หล่อโดนใจน้องเหลือเกิน พี่แผน
ถึงพี่ไม่ใช่ชัชชาติแต่ความสามารถพี่เกินร้อยนะจ๊ะคนสวย
น้องรักพี่เหลือเกิน พี่แผน รักกันนะ และจะรักตลอดไป ฉันสัญญาจากนี้จนวันตาย เจ้าของหัวใจฉันคือเธอเธอเท่านั้นที่ฉันจะรักเสมอเธอคนเดียวไม่มีใคร น้องจะรักพี่แผนตลอดไปนะจ๊ะ คนดีของน้อง
Imagínate, tú y yo en la playa, la arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo.
ว้าว ทำไมพวกเจ้าถึงได้สวยขนาดนี้
พี่แผน ทำไมพี่พูดแบบนี้ พี่ไม่รักน้องแล้วเหรอ
พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ พี่เจอสาวในดวงใจของพี่แล้ว
พี่จะพูดแบบนี้กับน้องไม่ได้นะ พี่แผน น้องรักพี่มากนะ อย่าทิ้งน้องไป
ออกไป อย่ามายุ่งกับข้า ข้าหมดรักเจ้าไปแล้ว
เสียแรงที่รักที่ไว้ใจ เสียดายความรู้สึกที่มี เพิ่งจะรู้วันนี้ ว่ามันไม่มีความหมาย เสียแรงที่คิด
ไปกันเถอะสาวๆเดี๋ยวพี่ดูแลพวกเจ้าเอง
หอบใจโตโต มาตะโก กราบหลวงพ่อ รวย
แม่นาง เจ้าเป็นอะไร เจ้าถึงร้องไห้มากมายขนาดนี้
โอ้ยช่วยดลให้คนรักคนเมตตา วาสนา นอกกรรมของเขา นั้น ให้มีเงินมีทอง มาหล่อเลี้ยงครอบครัว ฝากชีวิต หลวงพ่อลูกเป็นศิษย์ โอมสิทธิท้าว จะรังสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรัก วาสนา โอมสิทธิท้าว จะรังสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดัง เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมาไปให้หน้าสูงงามดังพระเมรุให้แขนสูงงามดังพระนารายณ์ให้ลูกงามดังพระจันทร์ฉายเจ้าบนสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็น หน้า 내 모습 넌 바로 알잖아. 어두워질 때 보는 빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
머리를 하얗게 빗내 시끄러운 감정 때문에 burn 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 그때는 네가 즐거했던 white champagne 내 나를 들이켜 그래도 저 높이 내 body 받들어 Want you to bring me along 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰 Say love me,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  hey, love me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 , hey, oh. 알잖아 attitude, 뭐 터져도 the light in the room. Say love me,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  hey, love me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 , hey, oh. 알잖아 attitude, 뭐 터져도 the light in the room.
อันตัวข้ามีนามว่าพี่ขุนช้าง สวรรค์สร้างร่างงามตามที่เห็น ตัวก็อ้วน หัวก็ล้าน หน้าทะเลนแต่ใจเย็น ตัวพี่นี้คนมีตังค์
พี่ช้างน้องมีอะไรจะบอก
เจ้ามีอะไรหรือแม่วันทอง
น้องจะมาขอพี่ช้างไปเมืองระยองเจ้าค่ะ น้องจะไปไหว้อนุสาวรีย์ท่านสุนทรภู่ได้ไหมคะพี่ช้าง
ได้สิ เดี๋ยวพี่เอาตังมาให้ อย่าลืมเติม 95 เต็มถัง
ขอบคุณมากค่ะพี่ช้าง น้องไปแล้วนะคะพี่ช้าง
จ้าน้องวันทองรีบกลับมานะจ๊ะที่รักของพี่
นานนานนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำลายจนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร
มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจก็ไม่เคยมีเธอมามองหา
แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
แม่วันทอง ทำไมแม่ทำกับข้าเยี่ยงนี้
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ช้าง
คุณ ช้าง ของอ้ายก็มี หัวใจ อ้ายน้ำตาไหล ยามที่เจ้าทิ่มลง คุณ ช้าง บอกเคยนอกใจ วันทอง แล้วขุนแผนเขาหลอก เฮ็ดได้คืออ้ายอยู่บ่
แม่วันทองรักข้า เจ้ามันมาทีหลัง ไอ้อสุรกาย ตัวก็อ้วน หัวก็ล้าน ใครจะไปรักเจ้าลง ไอ้ขุนช้าง
เป็นหยังเจ้าหญิงบ่แพ้เจ้าชาย ที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นบ่แพ้เขาบ่ได้ อสุรกายโหดร้ายตรงนี้ ถ้ามองดีๆ มันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา
เจ้าทำกับข้าได้ยังไง แม่วันทอง ทำไมเจ้าถึงมีสองใจเยี่ยงนี้
ข้าไม่ได้มีสองใจนะพี่ช้าง ฟังข้าก่อน
ข้าไม่ฟังเจ้า พอเถอะ แม่วันทอง
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันควรได้ใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ แต่ตัวเองจริงๆ ที่สุดหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียว คือจั่งปั้นข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไว้สองฝั่ง ให้เฮาเป็นคู่กัน อยู่นำทุกปัญหา เติมแฮงใจยามลอยล้า ลุยฝ่าแบกความย้าน ให้เฮาเป็นคู่แก้ว ฮักแล้วบ่มีใหม่ ตุ้มเอาฮักมาตั้งไว้ ภูมิใจดอกให้กัน ให้เฮาเป็นคู่ครอง สอดแทรกฮอดหัวใจ ฮักแพงกันตลอดไป ชั่วนิจนิรันดร์
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนี้หน่อยค่ะ